เดี๋ยวเรามาหั่นแก้วมังกรกันนะคะ ภายใน2นาทีใช้ยังไงเนี่ยเราก็หั่นคีบเขาออก คีบหรือเปลือกเขานั่นแหละค่ะที่เป็นเขียวๆอย่างนี้ หั่นให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำผ่านให้สะอาด เพราะว่าเขามีสารเคมีมากนะคะ เสร็จแล้วมาซับให้แห้งด้วยผ้า เอาเขียงมาลองแบบนี้แล้วตัดหัวตัดท้าย แล้วก็เฉือนนำไป2ช่องนะคะ ประมาณ1นิ้ว เสร็จแล้วก็เลาะข้างๆออกค่ะ เนี่ยค่ะเลาะออกนี้เป็นเปลือก เหมือนกล้วยเลยค่ะ เลาะออกแล้วก็ได้ลูกกลมๆ เปลือกเขาก็จะเป็นแผ่นเดียวอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ มา นี่เลยค่ะ เอามีด 1 2 วาง หั่น สับ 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 เรียบร้อยค่ะ ทานได้ ง่ายไหมคะ ทานเป็นมื้อเย็นก็ดีเหมือนกันนะคะ อิ่มท้องด้วย